เอาล่ะทุกคนครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ part ที่ 2 นะฮะ Medieval Dynasty ผมรื้อไอตัว ฐานตรงนี้ไปแล้วเว้ย เพราะว่า มันไม่สวย มันไม่สวยเว้ย นี่เลย กว้างหน่อย ผมไม่อยากทำชิดๆกันแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันชิดไปอ่ะ มันจะตกแต่งไม่ค่อยได้เว้ย ถนนน่ะ จริงๆแล้วผมจะให้ถนนมันตัดตรงกลาง ตัดตรงกลางนะครับ แบบผ่าตรงกลางมา แต่ว่าผมจำเป็นต้อง ให้มันมีถนนแบบชิดบ้านก่อน ทำไมถึงต้องชิดบ้านรู้ป่ะ ให้บ้านมันชิดถนนได้ คือเอาถนนมาเป็นไม้บรรทัดอะแล้วผมก็ขึ้นลงเงี้ย แล้วผมก็วางไปเว้ย โอเค ผมก็จะได้บ้านที่แบบ เนี่ยเรียงกันตรงอะนะ ในทิศทางของตรงเนี้ย คุณผู้ชมอาจจะเห็นแล้วว่าผมมีไม้เยอะมากเว้ยคือผมฟาร์มไว้แล้วนะฮะเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย แล้วก็เนี่ยครับ คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่า พื้นนะฮะมันเป็น พื้นแบบไม้ยกสูงอะไม่เหมือนกับไอ้พื้นบ้านอันเนี้ย คือพื้นบ้านอันเนี้ย มันค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้ยกสูงมากอะมันก็เลยเป็นพื้นหินนะครับ แต่ว่าไอ้บ้านตัวนั้นอะ คือพื้นมันเป็นพื้นชันไงตัวเกมมันเลยแบบ ให้ผมทำฐานเป็นท่อนซุงอะเชี่ยเดี๋ยวผมลืมเปลี่ยนไอ้นี่ด้วยเว้ย ลืมเปลี่ยนมันเป็นกิ่งไม้หมดเลย โอเคไม่เป็นไรรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นท่อนซุงไว้เดี๋ยวท่อนซุงมันจะหมดไวนะฮะงั้นเอาเป็นว่าฝั่งเนี้ยผมให้มันเป็น บ้านกิ่งไม้แล้วกันนะ ส่วนฝั่งเนี้ยเป็นบ้านท่อนซุง บ้านเราต้องดูดีกว่านะฮะ เอาละครับตอนนี้ก็มืดแล้วด้วย บ้านหลังใหม่เราจะต้องเสร็จในวันนี้เพราะฉะนั้นทำประตูไปก่อน หน้าต่าง กำแพง คือบ้านหลังนี้ผมทำเป็นกิ่งไม้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหบอกเลยว่า test ก่อน test ด้วยการนอนนอนได้แล้วนอนได้แล้วนอนลองเตียงดีอยู่ test แล้วผ่านนะผ่าน แล้วก็ออกมาจุดไฟด้วย เอาละฮะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับบ้านของเรานะครับหลังที่2นะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอเข้าเมืองก่อนละกันคือเราจำเป็นจะต้องไปทำ quest นะครับ quest ต่อไปเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องกลับไปคุยกับไอ้เจ้า ยูเนโกสเนี่ยแหละ เอาละครับพบอีกาหนึ่งตัวระหว่างทาง จัดไปตัวที่สอง ตัวนู้นเลยไม่โดนหอกไม่โคตรย้อย <laughs> ย้อยมากเอาตัวนี้ก่อนอีกา ต้องใช้มีดเอาชิบหายมีด เรา ไม่มีเหรอ My God คือผมต้องหาหินก่อนนะระหว่างทาง เอาละครับเดี๋ยวเราครับมีดก่อนแล้วก็ ไม่มีกามาอีกตัวว่ะแชท ทุกคนอีกามาย่อก่อนย่อก่อนเดี๋ยวมันเห็น เดี๋ยวมันเห็น อาหารอร่อยวันนี้ได้กินเนื้ออีกาย่าง บอกเลย ได้ยินเสียงอีกตัวอยู่ไหนวะเนี่ย เอาตัวนี้ก่อน อีกาผัดเผ็ด ไหนไหนไหนมีไหม โอ้เดินมาอยู่ดีๆก็ได้อาหารเฉยตรงนู้นก็มีครับนู่นตรงนู้น อีกา จัดไปเลยอ้าวไม่โดน หอกผมหายไปไหน หอกผมหาย นู่นก็กระต่ายโอเคเดี๋ยวเราไม่ได้คุยกับคุณลุงยูนิโก้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า เอาล่ะคุณลุงยูนิโก้อยู่ไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวแวะก่อนนะฮะแวะผมขอดู นักเดินทางเลยนะครับทั้ง3ท่านคนนี้ชื่อวิลทูด้า ส่วนทางซ้ายชื่ออมิเลียนะฮะคนขวาช่างแม่งอ่ะ ดูสองคนนี้นะครับคือผมอยากได้คน ที่เขามีความสามารถนะครับในการเก็บทรัพยากรเดี๋ยวผมจะลองถามเขาดูก่อนนะครับวิทูด้า
How can I help you?
พูดคุยเล็กน้อยสวัสดีคุณแปลกหน้า ฉันน่ะนะทำงานได้ทุกอย่างแหละบอกเลยว่าขอแค่มีเครื่องมือเท่านั้นแหละฉันก็ทำได้หมดแหละเขามีความสามารถในการทำได้ทุกอย่างอ่ะเป็นเป็ดนั่นเองวิลทูด้า ฉันน่ะนะชอบล่าสัตว์ที่สุดเลยเพราะว่าเวลาการตามล่าสัตว์นะมันซิบาราชิมากๆเลยคนล่าสัตว์นะฮะบอกเลยสองคนนี้ไม่ผ่านไม่ถูกสเปค เอาละครับเจอยูนิโกสักทีมาคุยกับเด็กใครเนี่ย เดเลเบอร์ไม่ขอคุยก่อนเอ้าไงหลานรักเริ่มชอบที่นี่แล้วใช่ไหมล่ะตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยว่างหรอกนะเพราะนี่มันมีฆาตกรรมเกิดขึ้นน่ะอะอะไรนะจะช่วยอย่างนั้นเหรองั้นก็ฝากเรื่องนี้เนี่ยไปบอกกับซัมบอทีนะอยู่หลังเขานู่นเลยอะ โอเคคุยกับยูนิโกสเรียบร้อยคือ quest ต่อไปเราต้องไปคุยกับ คุณแซมบออ่ะแล้วแซมบอ แม่งอยู่ไหนเนี่ยแซมบอ แล้วทีนี้เนี่ย ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า นู่น อยู่ในทิศทางนั้นน่ะโคตรไกลเลยเดินไปอีก700เมตรคือในคืนนี้ผมได้นอนป่าอย่างแน่นอนแล้วก็เมื่อกี้เราเจออีกาใช่ไหมคือ หอกผมหมดไปแล้วเว้ยเราอาจจะเจออันตรายก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยผมต้องคาบหอกไว้ก่อน เอาแบบคาบไว้เยอะๆเลยคือแบบถ้าเกิดว่าไปเจอหมาป่งหมาป่าเราจะได้แบบสู้ได้ไงไม่มีหอกเดี๋ยวแตกนะครับ แต่ก่อนที่จะแตกเพราะหมาป่ากัดเนี่ยตอนนี้จะแตกเพราะว่าหิวกินก่อนกินเนื้อ นกอินทรีสองตัว เอาละครับระหว่างที่เราเดินมาพบกับอาหารสองที่ เอาไปก่อนหนึ่งที่เอาไปก่อนโอ้ไม่โดนว่ะแชทมันหลบได้อ่ะโอ้นกแม่งเก่งหลบได้เฉยงั้นเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ไอ้คุณลุงแซมบอเนี่ย แม่งก็อยู่ไกลเหลือเกินวะ นี่เดินมาแบบโคตรนานจนจะมืดแล้วเนี่ย นอกจากจะมืดแล้ว ทางแม่งยังคดเคี้ยวอีกลุยแม่งเลย ลุยเลย นี่ไงถึงแล้วครับ นี่คือคุณลุงแซมบอนะฮะ คุณลุงยูนิโกสเนี่ยบอกว่าไอคนเนี้ยมันแบบเขาจะออกแนวเพี้ยนๆหน่อยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังตัวให้ดีกับการคุยกับคุณลุงแซมบอ ตาคู่นั้นมันหลานของยอแดนนี่ ชื่อกลุ่มของเราอ่ะไม่ใช่ผู้เตือนสติหรอกนะพ่อหนุ่มน้อย กลุ่มของเราน่ะ ชื่อหมัดอมตะต่างหากล่ะ อยากรู้เรื่องของลุงยอแดนอย่างนั้นเหรอ บอกได้เลยนะว่าเขาเป็นคนดี อยากจะล้างแค้นผู้ขุนนางชั่วๆยังไงล่ะ เอาล่ะไปซะข้าจะทำงาน หรือว่าถ้าอยากจะฟังแล้วก็ไปหยิบพลั่วแล้วก็ขุดดินโง่ๆหลังบ้านข้าซะ แล้วก็ใช้งานเราอีกบอกให้ไปขุดโคลนให้หน่อยหลังบ้านอ่ะ หลังบ้านเขามีโคลนอยู่ เอ้ย แต่ว่าตอนนี้คุณลุงครับ คุณลุง คือคุณลุงมีน้ำไหมฮะ คือผมหิวน้ำมากเลย แล้วก็เดี๋ยวต้องไปทะเลสาบใกล้ๆก่อน <laughs> ผมหิวน้ำมากเลยฮะ ตอนนี้เดี๋ยวขอไปดื่มน้ำแป๊บนึงนะคุณลุงเดี๋ยวกลับมาตักโคลนให้ คือคุณลุงยูนิโกสเนี่ยเรียกกลุ่มตัวเองนะครับ ที่อยู่กับคุณลุงยอแดนของเรานะฮะว่าผู้เตือนสตินะครับ ใน part ที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้เล่าเรื่องพวกนี้ไปนะฮะแต่ว่าซัมบอบอกตัวเองว่ากลุ่มของเขาชื่อหมัดอมตะเฉยเลยคือแม่งโคตรเบียวสองคนเนี้ยผมว่าคนที่3เนี่ยต้องมั่วอีกแน่นอนอ่ะชื่อไม่เหมือนกัน3คนอย่างแน่นอนเนี่ยคือแม่งเป็น the เบียวแก๊งอะไอ้พวกเนี้ย แต่ว่าตอนเนี้ยผมโดนใช้งานให้มาขุดไอ้ดินเหนียวเนี่ยขุดก่อนแล้วกัน ดินเหนียว1ดินเหนียว2โอ้โหมันแข็งเหลือเกิน ต้องขุดตั้ง5ที เหมือนต้นไม้เลยจะได้เท่าไหร่ ได้7ดินเหนียวโอ้แล้วมันก็หนักมากด้วยต้องขุด2ที่อ่ะ แล้วตรงนี้อะไรอ่ะเดี๋ยว ผมเห็นอันเนี้ย ตุ๊กตากวางไม้ ฮัลโหลทำไมมีตุ๊กตากวางไม้อยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ อย่าบอกนะว่า คุณลุงแซมบอเขาเป็นคนทำขึ้นมา ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับคุณลุงเขาอาจจะแบบจิตไม่ปกติไงคุณลุงแซมบอ คุณลุงครับผมตักดินเหนียวมาให้คุณลุงแล้วคุณลุงจะเอาไปทำอะไรเหรอครับเอาละครับคุณลุงแซมบอนะฮะเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังนะครับเฮ้ยแต่ว่า ตอนเนี้ยผมอยากย่างไก่อะย่างนกอะ มันย่างไม่ได้ว่ะแชท เนี่ยผมย่างไม่ได้อะ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ <laughs> กลับก่อนแล้วกันนะมันจะมืดแล้วอะแล้วก็จะหิวแล้วแล้วก็หนักแล้วด้วยโอ้โหมันหนักอะผมคืนพลั่วนะฮะผมจะวางไว้ที่โต๊ะเอาพวกอันไหนของคุณลุงไม่รู้ ผมวางไว้ตรงนี้นะครับคุณลุงผมคืนพลั่วเพราะว่าผมหนักมากไปแล้วครับ ตอนนี้คุณสกปรกมากเอาว่ะแวะก่อนเลย ไม่ได้เดี๋ยวจีบสาวไม่ผ่านต้องอาบน้ำก่อนครับเดี๋ยวเราผ่านเข้าเมืองไปแล้วก็ เดี๋ยวสาวเขาไม่คุยกับเราครับ เราอาบน้ำก่อน ผมมาแล้วครับ เมืองนี้มีสาวไหมนี่ไงคนนี้ไง คนนี้เป็นนักท่องเที่ยวหรือเปล่านาวยาได้โปรดยา
How can I help you?
เดี๋ยว อายุ20นะฮะ เราสามารถชวนเขาเข้าเมืองได้เดี๋ยวขอถามก่อนว่าเขาถนัดงาน อะไรกัน ข้าเนี่ยไม่สนว่ามือจะเลอะหรือเปื้อนเหงื่อการทำฟาร์มเนี่ยเป็นการที่ซับซ้อนและท้าทายในที่สุดมันจะคุ้มค่าอย่างมากเลยคือคนนี้เขาถนัดงานทำการเกษตรนะฮะ คือในเมืองของเราเนี่ยตอนนี้เราต้องการค้นหาทรัพยากรไว้
Day.
แต่ว่าคนนี้เขาถนัดทำฟาร์มไง เดี๋ยวผมจะชวนเข้าแล้วกันนี่ครับผมจะชวนเขาเข้าเมืองมาเลย
How can I help you?
แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ผมชวนเขาเข้าเมืองมาก่อนแล้วกันเราจะได้แบบ มีฮาเลมไว้เลือกสรรในเมืองเรา เอาละครับถึงบ้านแล้วสักที เราหิวโคตรหิวเลยอะตอนเนี้ย คือนอกจากหิวแล้ว ขอคราฟก่อน เนื้อ24ชิ้นอันนี้คือเนื้ออีกาล้วนๆเลยนะครับ24ชิ้นโอเคผม หิวจัดเลยตอนนี้ กินเนื้อไปเอาให้เต็ม100เลย แต่ว่ารู้สึกเหมือนว่ายาล็อกเดว่านะครับเขาไม่ได้เดินกลับมาบ้านนะครับในตอนนี้ <laughs> น่าจะเป็นเพราะว่าผมอะ ลืม นะฮะลืมจัดสรรบ้านให้ ยาล็อกเดว่าเว้ย โอเคเดี๋ยวเลือกบ้านหลังนี้ครับบ้านหลังเล็กเรียบง่ายหลังนี้เลยเราเปลี่ยนชื่อบ้านได้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็เหมือน เราจำเป็นต้องเอาอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ ปืนให้กับยาล็อกเนว่าด้วยเดี๋ยวผมไม่มีถังน้ำให้เขาอะเฮ้ยแต่ว่าเรามีอันนี้เว้ยแชท ทุกคนเรามี เหล้าโอ๊ต <laughs> เหล้าโอ๊ต ให้ยาล็อกเนว่าเลยครับ ยาล็อกเนว่าเธอจะต้องกิน เหล้าโอ๊ตแทนน้ำไปก่อนนะเอาเนื้อย่างไปด้วยเอาไป8เลย8เลยแล้วก็ เธอเอากิ่งไม้ไปด้วย15ใช้แทนฟืนได้ไหมกิ่งไม้ โอเคสัญลักษณ์แจ้งเตือนมันหายไปแล้วครับว่า ความต้องการของเธอ นั้นมันขาดไป เดี๋ยวเรานอนแล้วฮะขอตื่นมาวันพรุ่งนี้ก่อนไม่ไหวมืดมืดจัดทำไมผมถึงเรียกว่ายาล็อกเดียวว่าวะทุกคน เธอนั้นชื่อนาวยาได้โปรดยา แล้วผมไปเอายาล็อกเดียวว่ามาจากไหนอะทุกคน ไม่นะ <laughs> เอาไว้ว่าวันดีนะ นาวยาเนี่ยเขา เดี๋ยวผมจะหางานให้เขาทำก่อน งานแรกนะครับมันจะเป็นงานที่เขา อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เว้ยโอ้ยแต่ว่าตอนนี้หนักมากเลยว่ะทุกคน โคตรหนักเลยอะ เอางี้ดีกว่า ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวผมขอเหยียบไปตรงนี้หน่อยแล้วก็ มาเราจะทิ้งท่อนซุง8ท่อน ไหลไปเลยนะฮะ ให้มันไปชนกับบ้านนั่นแหละ แบบนี้เราจะได้ไม่ต้องเดินไง นี่ครับผมขอเคลียร์ทางหน่อยจะทำถนนไม่ใช่อะไรหรอก เอาละฮะเดี๋ยวผมทำถนนต่อนิดนึงคือผมอยากได้ให้มันไปแบบ ไปไกลพอสมควรน่ะ จะไปจบที่ตรงไหนจบที่อีกาไม่ใช่วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน ได้ถึงไหนวะอย่าชนก้อนหินนะเว้ย ไปเลยฮะ ยาวไปเรื่อยๆเลย เยี่ย นี่ไงมาสุดที่ตรงนี้ตรงนี้เราทำเหมืองได้เนี่ย นี่ไง มาถึงหุบเขาเว้ย ยาวไปเลยครับบอกเลยถนนเราตรงมาก เห็นไหมทุกคน อย่างตรงแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาเป็น ช่วงนี้แล้วกันช่วงแถวเนี้ยที่มันมีแบบต้นไม้เยอะๆเนี่ยช่วงนี้ เดี๋ยวผมจะปลูกเป็นอาคารตัดไม้นะฮะให้มันอยู่ตรงนี้ มาอาคารสกัดนะฮะโรงไม้มาก่อนเลย คือเหตุผลนะฮะที่ผมสร้างโรงไม้ก่อนนะฮะ คือเราจะให้ยาล็อกเนี่ยว่านะครับไม่ใช่คือผมจะให้ดาวยาของเรานะฮะเขา ไปหาท่อนซุงเว้ยซึ่งท่อนซุงอ่ะแม่ง หนักมากเลยเว้ยทุกคน แล้วมันไม่ได้หนักอย่างเดียวนะ มันตัดต้นไม้แล้วต้นไม้มันจะไปไกลเรื่อยๆพอมันไปไกลเรื่อยๆการแบกกลับมานี่คือลำบากแบบลำบากจัดๆเลยนะเดี๋ยวผมจะให้ได้โปรดยาของเรานะครับ หาแต่ท่อนซุงนะฮะแต่ว่ามันไม่ขึ้นบอกอ่ะอ๋อเราอาจจะต้องใส่ไอ้นี่ไปก่อนขวานนะฮะขวานเราต้องมีขวานหินนี้กับเขาด้วยผมมีสำรองไว้1อัน ใส่ไปเลยใส่ลังไว้นี่ไงครับเห็นไหมให้ทำแต่หาท่อนซุงนะฮะวันหนึ่งจะหาได้40ท่อนเลยนะ40ท่อนผมตัด1ต้นผมแบกรอบนึงอ่ะรอบนึงนะเว้ยแชทผมได้ประมาณแค่6ท่อนเองอ่ะแต่ที่ลำบากหน่อยนะครับก็คือผมจะต้องแบกลงเขาเองแต่ผมกิ้งไปได้เว้ยไม่เป็นไร ที่จริงอ่ะผมสามารถทำใกล้ๆได้แต่ว่าผมทำข้างบนเนี่ยแหละดีแล้วฮะ เดี๋ยวไปทำตรงนั้นน่ะเป็นโซนนรกเลยโรงงานตัดไม้แห่งนรก เอาล่ะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ มีไอเดียไว้เราจะเว้นพื้นที่นะครับสำหรับทำการเกษตรนะฮะข้างบ้านของผมชอบลืมชื่อเป็นเรียกยากที่หายเลย ได้โปรดอย่านะฮะโอเคเดี๋ยวขอเหยียบมาจากข้างบ้านสักครึ่งเมตรละกัน เอาเท่านี้เลย นี่ไงถ้าเกิดเท่านี้ปุ๊บ กำลังดีนะครับประมาณนี้ กำลังดีแล้วก็ผมอยากได้รั้วแชท รั้ว หรือว่าราคา150เราไม่มีตังค์อะทุกคนเราไม่มีตังค์อะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปเอาก้อนหินก่อน ก้อนหินในบ้าน37ก้อนเลยเหรอหยิบกิ่งไม้ไปด้วย แล้วก็เดี๋ยวขอคราฟเป็นอะไรสักอย่างก่อนอาจจะเป็นมีดก็ได้นะครับเดี๋ยวเอามีดไปขายมีทั้งหมด18อันโอ้โหคราฟได้ตั้ง18อันนะทุกคนบอกเลยรอยาวๆไม่ได้แล้วว่ะทุกคนไม่ได้ทิ้งก่อน เลเวลก็ up เลยด้วยคือ จะหิวน้ำตาย <laughs> เดี๋ยวโอ้ยหนักไม่ไหวไม่ไหว ดื่มน้ำนะครับ คือไอ้ quest ถัดไปที่ผมต้องไปเนี่ยผมต้องกลับไปหายูนิโกสเว้ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอามีดเนี่ยเข้าไปขายเว้ยแล้วก็เดี๋ยวกลับไปหายูนิโกสด้วยเลย นั่นแหละครับก็คือเรื่องราวที่ผมจะไปต่อจากนี้ เอาละครับมาแล้ว ถึงเมืองเลยครับกับมีดจำนวนกี่เล่มวันนี้ขอดูหน่อยระหว่างทางผมฟาร์มมีดมาไว้53เล่มนะฮะบอกเลยฟาร์มตลอดทาง เดี๋ยวเราไปขายที่โรงเตี๊ยมก่อนละกันคนนี้ละกันขายกับเอ็ดวินครับขอขายของหน่อยเอ็ดวินมีเงินอยู่ 1,300 นะฮะ 1,341 เดี๋ยวเราขายมีด เรามี53อันขายได้เท่าไหร่เหอะ 1,000 นะทุกคน 1,060 ผมมีตังค์แล้ว อย่างรวย ละก่อน <laughs> โคตรรวยอะ คือคุณลุงแซมบอลนะฮะที่เราไปเจอบนเขานะฮะที่ไปส่ง quest เมื่อกี้ เขาเล่าเรื่องราวที่เขาไปเจอคุณลุงยอแดนนะครับที่เป็นลุงของเรานะฮะให้ฟังแล้วก็เขาเนี่ยให้เราเนี่ย มาส่งไว้แซนด์วิชซึ่งเป็นแซนด์วิชสนับมือหรือก็คือให้เรามาต่อยไอ้คุณลุงยูนิโกสนี่แหละเอาละฮะคุยเสร็จแล้ว อ่ะเรียบร้อยแล้วฮะคุยกับยูนิโกสเสร็จแล้วนะครับคือสรุปนะครับเราก็ไม่ได้ต่อยคุณลุงยูนิโกสนะฮะก็เตรียมกันไว้นะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่า แซมบอลถามอ่ะก็บอกไปว่าผมต่อยแค่นั้นแหละ เอาละครับเช้าวันใหม่แล้ว อุ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเข้าฤดูหนาวแล้วทุกคนฤดูหนาวฮะ รู้สึกว่า หนาวใช่ไหมมันต้องถือคบเพลิงแก้หนาวก่อนแก้หนาวแล้วก็ รู้สึกว่า ได้โปรดอยากของเรานะฮะเขาต้องการฟืนนะครับเดี๋ยวเราจะหั่นฟืนให้ คือฟืนหนักมากเลยครับต้องทิ้งก่อนไม่ไหว โอ้ยนี่ก็ยังหนักอยู่32ผมคิดว่าฟืนเนี่ยน่าจะใช้ได้นานกว่ากิ่งไม้นะกิ่งไม้มันอาจจะอยู่ได้แค่แป๊บเดียวอ่ะใส่ไปเลย นี่ครับเห็นไหมมีขวดเบียร์อยู่2มีเหล้าโอ๊ตอยู่2มาเดี๋ยวเราจะลองปลดล็อกนะครับสิ่งที่เรียกว่ารั้วของเรารั้วมีประตูด้วยฮะมีรั้วแบบประตูด้วยใช้เงินทั้งหมด200หรอ ขอเป็นรั้วนี้ก่อนละกันนะครับปลดล็อกเลยใช้เงิน150นะครับเหรียญกระสาบ แล้วก็ไหนขอดูซิทำรั้วทำยังไง สามารถทำได้เลยวางใกล้ๆตรงนี้ได้ งั้นเดี๋ยวขอดูพื้นที่ตรงนี้หน่อยพื้นที่ตรงนี้เว้นไว้สเปซประมาณนี้ขยับมาเอาละครับเดี๋ยวผมจะไกด์รั้วไปก่อนขอดูหน่อยว่าสวยไหม มานี่เลยมาถึงตรงนี้ก่อน เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะผมต้องตีรั้วด้วยทุกคน โอ้ my god นี่ไง ใช้กิ่งไม้4แล้วกิ่งไม้ผมทิ้งไว้ไหนเนี่ยอยู่ในบ้านแน่เลย ไปเอากิ่งไม้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ กิ่งไม้เข้าไปได้รั้วแล้ว เฮ้ยพอได้อยู่ อันนี้แบบชนบทเลยนะฮะ นี่ข้างบ้าน ตรงนี้เราปลูกผักนะฮะ ปลูกผักข้างบ้าน แต่ว่าตอนนี้ยังปลูกไม่ได้ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำบ้านอีกหลังหนึ่งไว้เป็นบ้านขนาดเล็กเนี่ยแหละ บ้านเล็กๆเลย อยู่ตรงนี้ เหยียบมา ชิดตรงนี้ ถ้าเกิดว่าผมทำตรงนี้ อุ้ย สวยเลย space พื้นที่เท่ากันเลย แต่ว่าด้านหน้าบ้านเนี่ยรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นพื้นหินไว้ไม่เหมือนอันนู้นที่เป็นแบบเป็นฐานเป็นไม้อะคือมันยกสูงไงฐานมันเลยเป็นไม้นะครับ โอเค ใส่หินเข้าไป10ก้อน เหมือนเราจะมี10ก้อนพอดีเว้ยเอาละครับ เดี๋ยวตอกบ้านก่อน บ้านหลังนี้นะครับ ก็เป็นบ้าน พักของคนงานนะฮะ คนงานคนที่2ของเรา ซึ่งแน่นอนนะครับ คนงานคนที่2ของเราเนี่ย เป็นผู้หญิงอย่างแน่นอนเว้ย <laughs> เป็นผู้หญิง ผมยังไม่รับผู้ชายเข้ามานะครับ ที่ไม่ตรง เอาเป็นว่าไม่เป็นไรแล้วกัน <laughs> ไม่เป็นไรเราไว้ขยับบ้านเนี้ยตอนที่เรารื้อเป็นบ้านหงบ้านหินก็ได้นะฮะตอนนี้บอกเลยว่าได้โปรดอย่าของเรานะฮะกำลังทำงานอยู่นี่ไงครับใส่ไม้อยู่ใส่ทำไมเธอเอาแต่ท่อนซุง อ๋อเขาเอาเปลือกไม้ออกไว้ทุกคน นี่นะครับแค่เอาเปลือกไม้ออกนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสร้าง อีกอาคารหนึ่งนะครับไว้ตรงนี้เลยต้องการหิน8ก้อนเดี๋ยวไปหาหินแป๊บหนึ่ง ต้องใช้ท่อนซุงด้วยในการสร้างมาเอาในนี้ได้ฮะท่อนซุง มีเยอะมากขอสัก10อัน โอ้โห10อัน ยังหนักเลยโคตรหนัก ได้แล้วอันที่2อันนี้ลงไม้อันที่2นะฮะบอกเลยเราต้องไปหาคนงานมาเพิ่มอีก1คนอ่ะ โคตรหนักเลยอะตอนเนี้ย เอาท่อนซุงออกโยนลงไปโอ้ my god ติดเอาใหม่ <laughs> ติดเอาใหม่เมื่อกี้มันอยู่ข้างบนมันลงมาไม่ได้เอาทิ้งไปแล้วไปแล้วครับท่อนซุงของเรา ไปเลย let's go โอเคมันไหลมาแล้วฮะแล้วก็มันหยุดตรงนี้ปะเฮ้ยมันทะลุว่ะทุกคน ทะลุเฉยอ่ะงั้นเอาเป็นว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ เมืองข้างๆเมืองนี้เมืองที่ชื่อว่า เดนิก้านะครับคือผมรู้ครับที่ว่าเมืองนี้มันมีร้านเย็บผ้าอยู่เว้ยซึ่งร้านเย็บผ้าเนี่ยบางทีมันอาจจะมีกระเป๋าขายก็ได้แต่ว่า ผมอ่ะ จะต้องซื้อถังน้ำด้วยทุกคน ผมไม่มีถังน้ำ <laughs> คือได้โปรดอย่าของเราในตอนนี้เขากินเหล้าอยู่แล้วก็ เหล้าโอ๊ตอ่ะมันใกล้หมดแล้วแหละฮะแล้วก็หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีถังนะฮะอันนี้ได้ปะเฮ้ยเรามีถุงน้ำ เฮ้ยได้ถุงน้ำกับขนสัตว์มา บอกเลยดื่มน้ำก่อนเติมน้ำด้วย เอาละครับก่อนที่จะถึงหมู่บ้านนะฮะ เราจำเป็นจะต้องคราฟเนื้อก่อนผมมีเนื้ออีกาอยู่เว้ยเดี๋ยวผมจะคราฟทั้งหมด20อันโอเคผมต้องกินก่อนว่ะไม่ไหวหรือผมเดินเก็บกิ่งไม้กับก้อนหินทั้งคืนเลยอะ เพราะว่าจะเอาไปขายไงขายในเมือง ดูกันว่าผมจะขายได้เท่าไหร่ แล้วก็ผมเหลือเนื้ออยู่4อันน่ะได้โปรดยาตอนนี้ได้โปรดยาอยู่ที่บ้านเรานะฮะในหมู่บ้านของเราไม่มีเนื้อกินไว้เดี๋ยวผมนอนก่อน นอนก่อนฮะมาเลยตอนนี้เช้าแล้วหนาวด้วย หิวน้ำด้วยเรามีถุงน้ำอยู่เรากินได้นะเว้ยแต่ว่าถุงน้ำเนี่ยผมกะว่าจะเอาไปไว้ในรังของได้โปรดยานะฮะให้เขาได้ดื่มน้ำ ตรงแคมป์ไฟเนี่ยมันจะมี คนนั่งอยู่นี่ไงมีสาว2คน คนนี้ชื่อว่า ดาเลโบล่ากับนอเบอร์ต้านะครับขอดูอายุก่อนนะฮะคนนี้21ก็ถือว่าผ่านนะครับอายุผ่าน
Oh.
คนนี้22ก็ยังผ่านอยู่นะฮะ
Hello.
แต่จะดีมากเลยถ้าเกิดว่าตัวเลขยังเป็นเลขหนึ่งอยู่ คนนี้เป็นนักล่าอีกแล้วอ่ะทุกคนคือคนนี้เขาบอกว่าเขา ทำประมงเก่งครับแล้วก็สามารถหาเห็ดได้ เพราะฉะนั้น ไม่เอาแล้วกันนะคนนี้ อายุผมต้องการอายุน้อยกว่าคนนี้แล้วกันดาเลโบล่าไป
Hello there.
let's go to ที่ชุมชนของเราเลยไปเลยครับดาเลโบล่า ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราให้ดาเลโบล่านะครับไปอยู่ในบ้านอีกหลังหนึ่งก่อน แล้วก็ เธอทั้งหิวและเธอก็ไม่มีฟืน มาแล้วก็เดี๋ยวเราขอเข้ามาดู มาทิลด้าก่อนนะมา ทิลด้าครับมีอะไรขายบ้าง
It's nice to meet you.
ฮะ
Best goods in the valley.
นี่ครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการกระเป๋าสะพายขนาดใหญ่ราคา570เดี๋ยวผมขอขายไอ้นี่ก่อน มีดหินเรามีทั้งหมด35เล่ม ขายได้700ได้มาเป็นค่ากระเป๋าเลยซื้อกระเป๋ามา1อัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะขอซื้อถุงน้ำอีกอันหนึ่งนะฮะถุงน้ำเมื่อกี้เราได้มา1อันเลยใช่ไหม
Products here.
ขออีกถุงหนึ่ง คือเมื่อกี้เราเก็บมาตรงรถม้ารถเข็นที่มันคว่ำนะฮะ ได้มา1อัน
See you soon.
คือผมจะเอาไอ้ถุงน้ำเนี้ยไว้ให้ สาวๆนะครับ2คนไว้ได้ดื่มกันนะฮะตอนนี้หิมะตกเราต้องรีบกลับบ้านก่อนนะฮะไม่ไหวแล้ว โอเคบ้านอีกหลังนึงนะครับโดเบเดด้าชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ชื่อแม่งอ่านโคตรยากเอาถุงน้ำใส่ไป แล้วก็เนื้อย่างอีก8ชิ้นผมให้เธอไปเลย ผมเนี่ยเดี๋ยวออกไปหาใหม่ได้คือ อาหารเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมล่าแค่กระต่ายนะครับ มันได้เนื้อน้อยมากเลยผมต้องไปล่าแบบพวกหมูป่าแล้ว เพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเตรียมนะครับเตรียมส่วนของ หอกไม้ผมจะเตรียมหอกไม้ไว้เป็นจำนวนมากเพื่อที่จะเอาไปสู้กับหมูป่า เอาละครับเจอหมูป่าแล้ว หมูป่าได้ยินเสียงแล้วครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน มันกำลังอ๋อนี่ไงมันซุ่มอยู่หลังพงไม้ เราปาหอกไปเรื่อยๆโอ้มันกลัวมันกลัวโอ้ไม่กอด โดนหมูจู่โจม ไม่นะ เอ้ยหมาปะละหมูหมาหมูโอ้ยโหหมูจุกหมูจุกโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเฮ้ยหมูหลบหมูหลบ คือเมื่อกี้ผมมองไม่เห็นเว้ยคือผมได้ยินเสียงแล้วผมหันไปเว้ยแล้วแบบเชี่ยหมูไม่ต้องอยู่หลังเนินเขาอย่างแน่นอนอ่ะแต่ไม่ใช่ที่หมูอยู่ในพุ่มไม้ เอาว่ะกลับมาใหม่ ตายมึงตาย เรียบร้อยปะ ยัง มาเหรอ หนีไปไหน อันนี้มันตัวทำไมมันถึงจังวะมันคนละตัวแน่เลยอ่ะแชททุกคน ผมว่ามันคนละตัวเว้ยไม่ใช่ตัวเดิมอ่ะตัวเนี้ย เก็บหอกไม้นี่ไง น่าจะตัวเดิมอ้าวเรียบร้อยนู่นตัวนู้นด้วยขอเก็บอันนี้ก่อนหอกไม้ ตัวนู้นมันไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวเคลี้ยงเลย เอ้ยมันหลบทุกคนอ่ะงั้นแลกก่อนแล้วกัน <laughs> แลกก่อนเฮ้ยแชทผมจะตายทุกคนผมกำลังจะหนาวตาย ไม่ ผมกำลังจะหนาวตายแต่ว่าตอนนี้คือผมงกฮะผมต้องการเนื้อหมูตัวนั้น อยู่ไหน นี่มันอยู่นี่ เอาเลยจัดไปอ่ะเรียบร้อยฮะ กำลังจะหนาวตายไม่นะ เราจะต้องใช้มีดด้วยอ้าวมีดก็แหกเหรอ โอเคเราต้องมาอบอุ่นร่างกายนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะปลดล็อกนะฮะปลดล็อกเก้าอี้นี่เลยซื้อแปลน250ปลดล็อกเลยฮะแล้วก็ใช้ท่อนซุงในการสร้าง เดี๋ยวขอวางแบบ4ทิศแล้วกันโดยเวลาวางเนี่ยผมอยากให้มันเป็น มันเป็นทิศหน่อยอ่ะมันแบบมัน4ทิศแบบเป๊ะๆเพราะฉะนั้นผมจะยืนบนกองไฟเลยแล้วกัน <laughs> ยืนบนกองไฟเกมนี้ไม่มีไฟลวกไว้ทุกคนเพราะฉะนั้นผมไม่เป็นไรนะฮะ เอาละครับนี่มันคือหลวงปู่เข็มหรือเปล่าโอเคเหมือนจะเบี้ยวด้วยครับทุกคน <laughs> อ้าวไม่เป็นไรฮะมันกองแคมป์ไฟมันไม่อยู่ตรงกลางเว้ยคือผมโดดไปยืนมันไม่ตรงกลาง เอาละครับใน part ที่2นะครับก็เดี๋ยวจบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามใหม่ได้นะครับใน part ที่3นะฮะส่วนวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กันให้หน่อยแล้วกันนะฮะก็เป็นการสนับสนุนนะครับโดยที่มันไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะฮะเจอกันใหม่ใน part หน้าครับสวัสดีครับ